เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเล่นเกมนี้เนี่ยแล้วก็ ยังไม่ค่อยมีแบบว่าเทคนิคหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่เราเล่นมาแล้วก็ เห็นคนอื่นทำได้แล้วก็เราทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนครับนี่และช่วงนี้ก็ตามนี้เลย ผมก็ได้สอนไปแบบผู้เล่นใหม่สอนฟาร์มแล้วก็สอนวิธียิงก็ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ครับ และก็วันนี้คือ 8 วิธีที่รู้แล้วเล่นง่ายขึ้นครับมา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีวิธีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาปลูกแป๊บหนึ่งอันนี้คือต้นผ้าผมเลย มา เดี๋ยวเก็บของครับแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มเลย วันนี้ก็มี 8 วิธีนะ แล้วก็ 8 วิธี 8 เทคนิคอะไรอย่างนี้ ไปดูครับว่าจะมีอะไรบ้างวันนี้เนี่ย วันนี้ก็เป็นของทั่วไปครับผู้เล่นที่เล่นนานๆก็น่าจะรู้กันละ มาอย่างแรกครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มด้วยการปีนตู้คอนเทนเนอร์นะ อันนี้ผมเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าผมปีนตู้ยังไงเนี่ย มาลองปีนให้ดู นี่ อันนี้คือตู้คอนเทนเนอร์ครับเดี๋ยวเราก็ มาลองโดดทั่วไปฟึบ นี่ บอกเลยว่าโดดยังไงก็โดดไม่ขึ้นอ่ะ และมันก็ทุกตู้ด้วยนะ ดูดิ นี่ แล้วถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็ เอ้ย มันโดดยังไงวะทำไมเราโดดไม่ขึ้นเนี่ย ซึ่งการที่เราจะโดดนี่คือ มา เดี๋ยวทำให้ดู นี่ดูเมาส์ผมครับ นี่ แล้วดูตรงนี้ แล้วก็เดินแค่นี้พอ เห็นวงกลมนี้ปะ แล้วก็เดินนิดเดียวครับ อย่าให้มันเกินเนี่ย แค่นี้พอเลยก็ฟึบ ดูดิ แค่นี้มันก็ขึ้นได้เลยนะ เดี๋ยวมาลองทำใหม่ ฟึบ และตัวเราก็จะค้างตรงนี้ครับ เห็นปะ และมันก็จะค้างแบบตรงกลางตู้เลยอะ แล้วก็สามารถกดโดดเลยก็ขึ้นได้เลย เดี๋ยวมาทำให้ดู ดูดิ และมันก็จะเดินชนเลยก็ติดอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรากดโดดปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยนะ ดู อย่างแรกก็กดอย่างนี้ก่อน ฟึบ ให้มันติด และขั้นต่อไปเราก็แค่กดปีนฟึบ เรียบร้อยครับ แล้วมันก็จะขึ้นมานะ อันนี้ก็ทำเลยไวๆ นี่ ประมาณนี้ สำหรับการปีนตู้คอนเทนเนอร์ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครโดดไม่เป็นนี่คือยังไงก็โดดไม่ได้อะมันก็ต้องมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ นี่ และนี่คือวิธีโดดไกลฟึบ เดี๋ยวก็จะมาสอนด้วยครับวันนี้เนี่ย บอกเลยว่าถ้าใครเล่นนานๆนี่คือน่าจะทำเป็นทุกคนน่ะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ก็อาจจะทำให้เป็นนะ เดี๋ยวก็จะมาสอนด้วยครับวันนี้เนี่ย เมื่อกี้ก็ปีนตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วใช่ปะต่อไปก็ปีนตู้บิวครับ แล้วก็เหมือนเดิม นี่ดูดิ ถ้าโดดทั่วไปมันก็ไม่ขึ้นนะดูดิ อันนี้คือโดดทั่วไปแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ เดินนิดเดียวฟึบ แล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วก็จะปีนได้มา อันนี้คือมันปีนได้ทุกอย่างเลยนะ อะไรที่เราปีนไม่ได้นี่คือแล้วก็ ลองปีนแบบนี้ดูครับ มันก็อาจจะปีนได้อะดูดิ ฟึบ แล้วก็จะขึ้นมาได้ เป็นไง ถ้าเราโดดแบบทั่วไปนี่คือเดี๋ยวมาลองดูนะ ดูดิ กว่าที่มันจะขึ้นได้นี่คือผมว่าโอ้โหยากอะแต่ว่าถ้าแบบนี้นี่คือฟึบ เรียบร้อยแค่นี้เราก็ขึ้นได้ละ ชิวๆครับ นี่ อันนี้คือวิธีแรกนะ เดี๋ยวมาลองทำแบบนี้ให้ดูวิธีการปีนประตูเนี่ย ผมว่าทุกคนต้องรู้อะ อันนี้คือประตูครับเห็นปะ และการที่เราจะขึ้นไปชั้น2นี่คือสมมติว่าอันนี้คือบ้านคนอื่นหรือว่าบ้านเราก็แล้วแต่นะแล้วก็มาอย่างนี้ครับฟึบแล้วก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นบนขอบประตูเนี่ยแล้วเราก็โดดไปนี่ แล้วเราก็จะขึ้นมาชั้น2ได้เลยนะ แล้วก็สามารถปีนบ้านได้ครับ สมมติว่านี่คือบ้านคนอื่นนะแล้วก็จะขึ้นแบบไวๆก็ รอจังหวะที่มันเปิดประตูเนี่ยแล้วเราก็ขึ้นแบบเมื่อกี้เลย นี่สมมติว่ามันเปิดปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปนี่แล้วถ้ามันตายอยู่บนบ้านนี่คือเราก็ขึ้นมาเอาของได้นะ ตามนี้ มา แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีต่อไปครับ มาแล้วก็เดี๋ยวมาต่อด้วยการโดดไกลเมื่อกี้ก็ทำให้ดูแล้วใช่ปะ นี่ อันนี้คือมันก็เห็นไม่ค่อยไกลใช่ปะเดี๋ยวมาลองโดดดู มาโดดแบบทั่วไปก่อน มาแล้วก็ฟึบโอ้ยอันนี้คือโดดไม่ติด แล้วก็ไปดูดิ ผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ถึงอ่ะถ้าถึงงอน่าจะฟลุกอ่ะ แล้วก็ฟึบนี่ไงดูดิเกือบถึงอ่ะแต่ก็ไม่ถึงนะ ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็จะโดดอย่างนี้ใช่ปะ มาเดี๋ยวมาโดดแบบผู้เล่นเก่าผู้เล่นเก่าโดดยังไง นี่คนที่เล่นนานๆนี่คือเขาจะโดดอย่างนี้ครับ นี่คือโดดทั่วไปก่อน ฟึบโอ้ก็ตามนี้ครับกว่าจะขึ้นได้นี่คือโคตรนานอ่ะ เดี๋ยวมาลองพยายามให้ดูครับ ฟึบนี่ไงเผื่อว่าพยายามแล้วจะขึ้นได้นะ โอ้โห และมันก็ยากไปอ่ะมาและนี่คือวิธีโดดแบบว่าคนเล่นนานๆเนี่ยเขาก็จะพุ่งไปแล้วก็โดดอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็เพิ่มเติมนี่คือกดต่อยครับ แล้วก็ปล่อยหมัดไปอย่างนี้ ลองดูนะฟึบนี่และตัวเราก็จะพุ่งอย่างนี้มาดู มาและนี่ไงเห็นปะ แล้วก็จะข้ามไปแบบชิวๆ เดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่ แล้วจังหวะที่เราต่อยนี่คือมันก็ตัวเราจะพุ่งนะมันก็จะไกลกว่านิดนึง ดูครับฟึบ นี่ไงเราก็จะผ่านไป เป็นไง ชิวๆครับ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็โดดวิ่งแล้วก็ต่อย ประมาณนี้ แล้วก็จะผ่าน มาไปทำให้ดูตรงนี้เนี่ย และนี่คือนิวเคลียร์ครับตรงนี้มันก็มีให้ข้ามกำแพงอยู่นะ ตรงนี้คือใกล้ไปครับ แล้วก็ต้องเป็นฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้ไกลเดี๋ยวมาโดดให้ดูแบบเมื่อกี้นะ มา ฟึบ ดูดิเราก็จะถึงกำแพงพอดีอะเดี๋ยวมาลองโดดแบบทั่วไป แบบคนไม่รู้เนี่ยโดดแบบไม่ต่อย ดูครับ ผมบอกเลยว่ายังไงก็โดดยากอะ เอาใหม่ ฟึบ นี่ไงไม่ถึงอะ แต่ว่าพอเราบวกกับต่อยนี่คือ ฟึบ เห็นปะ ชิวๆ และนี่คือทริคเล็กๆน้อยๆที่เราจะข้ามได้ นี่แล้วก็จะผ่านมาครับก็ลองไปใช้ดูสำหรับใครที่แบบว่าโดดไม่เป็นเนี่ยแล้วก็จะโดดไกลขึ้น มาอันนี้คือผมเห็นว่ามีคนถามว่าจะดูเวลา AirDrop ยังไงเนี่ยนี่คือ ตรงนี้เลยเห็นปะ เราเปิด minimap มาครับและมันก็จะเจอ map อย่างนี้เนี่ยซึ่งมันก็จะแสดงเวลานะ และมันก็มีเรือบรรทุกสินค้าแล้วก็จะมีแสดงเวลาตรงนี้เนี่ยว่าเรือจะมาตอนไหนก็อีก1ชั่วโมงกว่า1ชั่วโมง52นาทีอันนี้ก็ เวลาเฮลิคอปเตอร์ก็3ชั่วโมง แล้วก็อันนี้คือ เวลา AirDrop นะ ซึ่งเวลา AirDrop นี่คือตอนนี้ก็เหลือ1นาทีเนี่ยก็เป็นเวลาพอดีแล้วก็เดี๋ยวมาดูครับว่าอีก1นาทีนี่คือ AirDrop จะตกเปล่า สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเล่นเกมนี้แล้วก็ดูเวลาไม่เป็นเนี่ยก็ดูตรงนี้เลย มาตอนนี้ก็0นาที ก็อีกประมาณสัก1นาทีครับ เดี๋ยวมารอดู อันนี้ผมเห็นมีคนเม้นในช่องว่ารู้ได้ยังไงว่า AirDrop จะตกตอนไหนเนี่ยก็ ดูตรงนี้เลยครับเดี๋ยวก็ตกเลยเนี่ย นี่อีกสัก 10-20 วิ เดี๋ยวมาดูว่าจะตกตรงไหนนะ แล้วก็นี่ครับมาละห้องปฏิบัติการวิจัยทางชีวภาพครับไป แล้วผมก็มีเตียงพอดีอ่ะ เดี๋ยวไปเกิดตรงนั้นเลยนะ มา เดี๋ยวไปดู AirDrop เราครับนี่บอกเลยว่าเราเตรียมตัวละ ไป นี่ครับมาแล้ว โอ้ยเห็นละเห็นปะ ตอนนี้ก็มี AirDrop มา นี่ ประมาณนี้ครับดูเวลา AirDrop จะตกนะ เดี๋ยวเราก็ไปกดเลย หวังว่าจะไม่มีใครมาเพราะว่า ตอนนี้ผมมีแค่มีดเองเนี่ย แล้วก็ได้ตายแน่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไปกดพอ นี่เห็นควันละ บอกเลยว่าเราถึงไว มาเดี๋ยวไปกดเลย แต่เซิร์ฟนี้ก็น่าจะไม่มีคนด้วยนะผมเข้ามาก็เซิร์ฟน่าจะร้างค่ะ แต่ก็ดีเลยครับแล้วก็จะได้หาแบบทางสะดวกหน่อย แล้วก็กดเลยครับและเราก็รอ10นาทีแล้วเราก็จะได้ของมานะ แล้วก็แค่นี้พอ วะ แต่ผมว่าผมน่าจะไม่รอ airdrop เลยนะ แล้วก็ไปหาทำวิธีต่อไปเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเอาของทำอะไรด้วยนะ ในเซิร์ฟนี้ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยเนี่ย นี่ประมาณนี้ครับสำหรับดูเวลา airdrop นะ ก็เราไปใช้ดูง่ายๆ มาและนี่คือวิธีที่ 4 ครับ คือการอุดบ้านไวๆนะ ตอนที่เราโดน raid อะไรอย่างนี้เนี่ย มาสมมติว่านี่คือประตูครับ แล้วก็มีคนจะ raid บ้านนะ แล้วก็เอากำแพงมา แล้วก็ตั้งรอครับแบบนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นแดงๆ เดี๋ยวผมก็จะกดเยี่ยมครับ แล้วก็ให้น้องเขารื้อ แล้วก็เหมือนกับว่าโดน raid อะไรอย่างนี้ แล้วผมก็จะอุดนะ ดูครับฟึบ
Nice.
เห็นปะ และนี่คือเราก็จะอุดได้ทันทีเลยอ่ะ แบบโคตรไว และมันก็ต้อง raid ใหม่นะ เพราะว่าเราอุดแล้วไง นี่ ต่อไปก็เดี๋ยวมาลองทำกับกำแพงดู สมมติว่านี่คือเป็นห้องเราใช่ปะแล้วก็มีคนจะมา raid ทางนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราใส่ประตูตรงนี้ก่อนเลยครับ นี่ แล้วมันก็จะเป็นห้องปิดนะ ใส่ประตูไปแล้วก็ทำการระเบิดด้วย อย่างนี้ ฟึบ แล้วก็วางไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็รออุดนะ เปิดประตูให้มาฝั่งนี้เนี่ย แล้วก็รออุดอย่างนี้ เดี๋ยวกดเยี่ยมครับ เหมือนกับให้แบบมีคน raid อะไรอย่างนี้ แล้วก็กดย้ำๆฟึบ
Nice.
เห็นปะ แค่นี้ครับ แล้วก็จะกันบ้านเราได้แล้ว นี่ มาประมาณนี้สำหรับใครที่แบบว่าโดน raid แล้วก็กันบ้านไม่เป็นเนี่ย นี่คือวิธีง่ายๆ แล้วก็กดรอ แล้วก็กดย้ำๆ ดูครับ
Nice.
ฟึบ เห็นปะ โอ้โห บอกเลยว่ามันเสียจังหวะชัวร์เจออย่างนี้เนี่ย และมันก็น่าจะเสียของด้วยนะ เสียระเบิดอะไรอย่างนี้
Nice.
แล้วเราก็รออัพเลย มา เดี๋ยวจะลองให้น้องเขาทำเนี่ย ตอนนี้ผมก็บอกแล้วว่าทำยังไง เดี๋ยวมาลองดู สมมติว่านี่คือผม raid นะ รอกดเยี่ยมแล้วผมก็จะรื้อ มายัง มาละ
Nice.
ฟึบ เห็นปะ แล้วมันก็จะปิดทันทีเลยอ่ะ อันนี้คือเมื่อกี้เหมือนกับผม raid นะ กำแพงพังปุ๊บ แล้วเขาก็วางเลยอ่ะ แล้วก็ต้อง raid ใหม่ นี่ มาลองตรงนี้ต่อ สมมติว่าผม raid ทางผนัง
Nice.
เห็นปะ มันก็จะไวครับ ถ้าเราแบบว่ารออุดเนี่ย นี่คือวิธีเล็กๆน้อยๆที่เราจะกันบ้านเนี่ย แล้วก็ถือผนังรอนะ แล้วก็รออุดเลย กดย้ำๆด้วยครับ มาครับ ต่อไปก็คือ trade zone เนี่ย สำหรับ trade zone ที่คือผู้เล่นใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้ครับว่ามันจะมีขายของด้วยนะ นี่ แล้วตรง trade zone ที่คือมันจะมีของอำนวยสะดวกเลย แล้วมันก็จะมีแทบทุกอย่างอ่ะ แล้วก็เป็นป้อมปืน แล้วก็ป้อมลูกซองของทั่วไป มีเป็นเตาใหญ่ แล้วก็มีผงพวกนี้ อันนี้คือปืน แล้วก็เป็นไดนาไมต์ นี่ แล้วก็ อันนี้คือเป็นพวกเมล็ดแล้วก็ยา อันนี้ก็เป็นรถนะ มอเตอร์ไซค์ก็ 1,000 เหรียญ แล้วก็มีเป็นการ์ดม่วงครับ นี่ ต่อไปก็เป็นพวกชุดเกราะนะ ไป มา ตอนนี้ก็มาถึง trade zone เลยครับ สำหรับใครที่ผู้เล่นใหม่นี่คือ trade zone ก็เหมือนกับมันจะเป็น safe zone อ่ะ เราเข้ามาในนี้ก็ตามนี้เลย เราก็จะไม่ตายครับ คนก็ยิงเราไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องมีหน้ากากหนึ่งด้วยนะ ถ้าไม่มีนี่คือมันก็จะติดรังสีครับ แล้วในนี้มันก็จะมีเครื่องไอ้นี่เนี่ย เครื่องกลั่นน้ำมัน แล้วก็ สามารถเอามากลั่นตรงนี้ได้ถ้าเราไม่มีเนี่ย แล้วก็ จะไม่โดนคนอื่นยิง แล้วก็ตรงนี้ก็มีตู้ขายของ ตามนี้ หลายตู้ที่เรากดเมื่อกี้เนี่ยของก็ตามเมื่อกี้เลย มีพวกปืน พวกชุดเกราะ อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวมาลองซื้อให้ดูครับ ไม่รู้จะซื้อได้เปล่า แต่ก็น่าจะได้แหละ ตอนนี้ก็มี 200 อะไหล่ นี่คืออะไหล่มาใช้อะไหล่ในการซื้อนะ นี่กางเกงครับ 200 แล้วก็ซื้อมาฟึบ แล้วก็จะได้กางเกงมาตามนี้ แล้วถ้าเราซื้อใหม่ๆนี่คือมันก็จะผูกมัดนะ ก็จะเป็นเวลาเนี่ย สมมติว่าถ้าเราตายแล้วก็ของจะไม่ตกครับ มันก็จะติดตัวเรา มา แล้วก็ trade zone นี่คือตรงนี้ก็สามารถย่อยของได้ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็กลัวคนแบบว่าจะไปย่อยตามเมืองเนี่ยก็เข้ามาในนี้เลย แล้วก็จะไม่ตาย นี่ แล้วก็จะได้ของย่อยมา มา เดี๋ยวจะมาลองฆ่าตัวตายให้ดูครับว่ากางเกงที่อยู่ในตัวผมนี่คือมันจะตกเปล่านะ ตอนนี้มันก็ผูกมัดอยู่ นี่ครับ มาตอนนี้กางเกงก็ผูกมัดอยู่แล้วก็ มันจะมีของอื่นๆในตัวอีกนะ นี่พวกกำมะถันแร่อะไรอย่างงี้ ลองฆ่าตัวตายปึ๊บ แล้วก็เกิดมา และดูครับตอนนี้ของก็หายหมดเลยนะเหลือแค่ของที่ผูกมัดเนี่ยนี่ก็สีแดงอันนี้ก็อีก13นาที ก็ตามนี้ สมมติว่าเราไปตัวเปล่าแล้วก็ไปซื้อมาเนี่ยซื้อเสร็จแล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะและมันก็จะติดตัวเรา มานี้ มาต่อไปก็คือเวลารถ drop นะมันก็จะมีรถ drop อย่างนี้เนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็ไม่รู้ว่ารถมันจะ drop ตอนไหนแล้วก็หารถยังไงอะไรอย่างนี้ มาลองฆ่าตัวตายก่อนเดี๋ยวไปหาให้ดู และถามจริงแล้วก็เกิดมาที่เดิมเลยไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ไปฆ่าตัวตายแล้วก็เดี๋ยวไปหาให้ดู มาตอนนี้ก็เกิดละ สำหรับใครที่แบบว่าอยากหารถนี่คือรถมันก็จะ drop ตาม3แยกนะ นี่ประมาณนี้3แยกเนี่ยแล้วตรงนี้ก็3แยกมันมี2แยกเลยและมันก็มีทั้ง2จะไปหาให้ดูครับ และเวลาที่รถ drop นี่คือมันก็จะ drop ตอนเที่ยงนะแล้วก็ต้องมาดูครับสมมติว่าใกล้เที่ยงอะไรงี้เราก็มารอเลยพอเที่ยงมันก็จะ drop มาเจอรถละ นี่คือแยกแรกแต่เราก็จะไป3แยกอีกที่หนึ่ง มา น้ำมันก็มีอยู่นิดนึงอ่ะนี่ V5 เดี๋ยวมาขับให้ดู อะไรครับแต่ก็จะไปแยกข้างหน้านี้เนี่ยมันก็มี3แยก แล้วก็มีรถ drop นะ นี่ข้างหน้านี้ แล้วก็หมดเลยครับมีนิดเดียวอะไป เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับว่าจะมีรถอะไร drop มา ผมบอกเลยครับว่ามันก็มีหลายแยกมากอะตรงนี้ก็3แยกก็มันก็ drop นะ หลายแยกจริงที่ไหนมี3แยกตรงนั้นก็มีรถ drop อะ ข้างหน้านี้มันว่าจะมีรถอยู่เปล่าอาจจะมีคนมาเก็บอะไรก็ได้ มีไหมเห็นโล่งๆ เฮ้ยเห็นละ แล้ว3แยกนี้คือมันก็ drop มอเตอร์ไซค์นะ ตามนี้นี่ อันนี้เลยครับแล้วรถที่มัน drop ก็จะมี2อย่างนี้เลยมีมอเตอร์ไซค์กับรถจี๊ปเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ครับ และมันก็ drop หลายที่ที่ผมจะติ๊กให้ดูเนี่ย3แยกก็ ตรงนี้มีครับกลาง map แล้วก็ ตรงนี้ไบโอ3แยกตรงนี้ก็มีเนี่ย อันนี้ก็เป็นค่ายโจรครับ ตรงนี้ก็มี แล้วก็ตรงนี้ นี่ แล้วก็ airport แล้วก็เป็นปั๊มน้ำมันตรงนี้เนี่ย หลายแยกจริง แล้วก็หน้านิวเคลียร์ก็มีอ่ะ ที่ไหนมี3แยกก็จะมีรถนะ ตามนี้ครับก็ลองไปหาดูตอนเที่ยงเนี่ยแล้วมันก็จะมีรถ drop นะ และเราก็จะได้รถมาฟรีๆเลยจะได้ขับเล่นเลย มาอันนี้คือสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเล่นใหม่นี่คือก็หาน้ำดื่มไม่เจอใช่ปะไม่รู้ว่าจะดื่มจากไหนนี่คือแล้วก็ตามนี้เลย นี่มันก็จะมีแอ่งน้ำแล้วก็แหล่งน้ำแบบเยอะมากอ่ะ แต่ก็จะดูยังไงว่าตรงไหนดื่มได้ มา เดี๋ยวมาดื่มให้ดูก่อนเลย ผมบอกเลยว่าแล้วก็แยกง่ายๆอ่ะอันไหนที่เป็นแบบว่าน้ำใหญ่ๆนี่คือเป็นน้ำทะเลเนี่ยแล้วก็เราจะดื่มไม่ได้ครับเป็นน้ำเกลือ แต่ว่าถ้าเป็นแอ่งน้ำเล็กๆอย่างนี้คือเราก็ดื่มได้นะ และมันก็มีเยอะเลยดูดิ นี่แบบนี้เนี่ย เป็นเหมือนกับบ่อน้ำอะไรงี้แล้วก็จะดื่มได้ครับที่ไม่ใช่น้ำทะเลเนี่ย แล้วก็ดูใน minimap เลย บางทีน้ำทะเลมันก็ดื่มได้นะแบบใกล้ๆอะไรงี้แต่ว่าถ้าเป็นกลางน้ำมันก็ดื่มไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกนี้คือดื่มได้หมดน่ะ เดี๋ยวมาดื่มให้ดู นี่มันก็จะเป็นสีฟ้าเป็นน้ำสะอาดก็ดื่มได้ ตามนี้ครับแล้วก็จะได้น้ำมาก็เต็มหลอดเลย จะไปดื่มน้ำทะเลให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย นี่ซึ่งเราก็อยู่ติดทะเลเลยข้างหน้านี้ วะ มาละ และนี่คือน้ำทะเลก็เป็นน้ำเกลือ นี่ และมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบสีเหลืองๆเนี่ย สีส้ม และดูครับ ถ้าเราดื่มนี่คือน้ำเราก็จะลด10นะ โอ้ย แล้วเรือมันพังพอดี เดี๋ยวมาดื่มให้ดูใหม่ ดูดิ 477 แล้วก็พอเรากดดื่มปุ๊บ เดี๋ยวก็ 460 กว่านะ นี่ครับ 467 เป็นไงล่ะ นี่ จากที่เราจะดื่มน้ำเลยก็ให้แบบเต็มหลอดนะ แล้วก็ยิ่งล้นน่ะ ถ้าเป็นน้ำเกลือเนี่ย ตามนี้เลย มาอันนี้ก็เป็นแบบง่ายๆนะ ถ้าใครหาน้ำดื่มที่เป็นแบบผู้เล่นใหม่ก็มาตรงนี้เลย แหล่งน้ำเล็กๆ มาอีกหน่อยแล้วกันคือวิธีหาแร่ที่เราจะฟาร์มเนี่ย สำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายฟาร์มหรือว่าจะหาแร่นี่คือมันก็ลำบากมากเห็นปะ ใน minimap นี่คือมันทับซ้อนแบบโคตรเยอะอะ เราจะหาแร่ทีนี่คือโอ้โหวิ่งกันแบบ หายาวๆ ว้า เดี๋ยวจะมาสอนนิดหน่อย แล้วก็เปิด minimap มาครับ แล้วก็เห็นตรงนี้ปะแผนที่ทรัพยากรเนี่ยก็กดไป และนี่ครับ มันก็จะมีให้ติ๊กเลยว่าเราต้องการอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติ๊กให้ดู นี่ อันนี้คือแร่ครับ เราก็เปิดมาเห็นปะ สมมติว่าถ้าเราติ๊กถูกอยู่นี่คือมันก็จะแสดงนะ มีพวกต้นตำแยอะไรก็พวกถังน้ำมันอะไรงี้ เดี๋ยวเราก็มาปิดให้หมดเลย มา ตอนนี้ก็แสดงปกตินะ เดี๋ยวมาปิดให้ดูครับ ฟึบ แล้วก็อันนี้เป็นพวกไอ้นี้ก็ปิดไป ปิดหมดเลยนะ พวกหินอะไรเงี้ย ต่อไปก็คือตำแหน่งแร่ นี่ หินก็ปิด แร่เหล็กปิด แล้วก็จะเหลือแค่แร่กำมะถัน เห็นปะ มาดูครับ นี่ แล้วดูใน minimap ดิ ตอนนี้ก็ทุกอย่างหายหมดน่ะ เหลือแค่ของที่เราจะฟาร์มอ่ะ ก็เหลือแค่กำมะถันครับ บอกเลยว่าหาโคตรง่ายเลย ไม่มีอะไรที่มันแบบว่ามาทับซ้อนแล้ว แล้วก็จะเห็นได้ทันที แล้วก็เดินตามเลย นี่บอกเลยว่าใน minimap นี่คือโล่งๆอ่ะ เหลือแค่ของที่เราอยากได้อ่ะ ข้างหน้านี้ก็มี เดี๋ยวลองตามดู นี่ดูดิ มันก็จะดูง่ายขึ้นนะ มา แล้วก็มีแค่นี้ครับ 8 เรื่องที่ควรรู้เนี่ย สำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าอะไรก็เล่นนานๆก็ยังไม่รู้เนี่ยก็อาจจะได้ความรู้นะ แล้วก็อาจจะเล่นง่ายขึ้นครับ นี่ สำหรับใครที่แบบว่าเล่นนานๆนี่คือก็อาจจะรู้ทุกคนเลยนะ แต่ว่าคนที่แบบไม่ค่อยเป็นนี่คือไม่ค่อยมีเพื่อนเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยรู้วิธีเล่นยังไงก็คลิปนี้ก็อาจจะช่วยทุกคนได้ครับ มาสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ แล้วก็ให้เจอกันใหม่วันนี้ก็บ๊ายบายครับไปก่อนละ